การประกวด Miss Universe ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ที่ประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพ มีสาวงามจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศทั่วโลกทำผลงานกันอย่างเต็มที่ค่ะ ซึ่งปีนี้สาวงามจากเม็กซิโก ฟาติมา บอส วัย ยี่สิบห้า ปี ดีกรีแฟชั่นดีไซเนอร์ คว้าตำแหน่ง Miss Universe สองพันยี่สิบห้า ไปครองได้สำเร็จค่ะ
Miss Universe is Mexico!
ส่วนสายสะพายไทยแลนด์วีนา ปวีนา ซิงห์ทำผลงานทุกรอบได้อย่างยอดเยี่ยม และตอบคำถามถูกใจกรรมการและแฟนนางงามอย่างมาก ซึ่งเธอเน้นย้ำเรื่องของความเท่าเทียมและพลังของผู้หญิง จนสามารถคว้ารองอันดับหนึ่งในการประกวดครั้งนี้ได้ค่ะ
I believe that everyone who is going through all the struggles, failures, anything in life, we can get back up. It's not about how you fail, but how you rise up. I would encourage you all to be your own hero, to light that light within yourself and light on others. And if we come together, lift each other up, the world will be a much better place. And I encourage you all to never fear. I am standing here as your next Miss Universe, and I hope to be.
ส่วนสีสันการประกวดอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยกับการแสดงเปิดโชว์และการแสดงรอบชุดราตรี ห้า คนสุดท้าย ได้หนุ่มเจฟซาเตอร์มาโชว์เป็นศิลปินหนึ่งเดียวบนเวทีการประกวดปีนี้ค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจจริงๆ ในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่ได้ perform ในเวทีที่มันแบบระดับโลก ผมซ้อมหลายรอบมาก ผมซ้อมแบบซ้อมแล้วซ้อมอีกอะกับกับบรรยากาศจริง เป็นโชว์ที่เรียกว่าเรากังวลประมาณหนึ่งเลย เพราะว่ามันค่อนข้างเช้า แล้วก็ผมตื่นตั้งแต่ตีสองเลยเนี่ยตื่นมา warm เสียงเพื่อให้มันแบบคุณภาพเสียงมันดีที่สุด
เช่นเดียวกับแฟนนางงามแต่ละประเทศจัดเต็มส่งแรงเชียร์แรงใจให้ตัวแทนประเทศของตัวเองกันตั้งแต่เช้า บรรยากาศเต็มไปด้วยความครึกครื้นค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.